คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราเป็น expert ด้านการอธิบาย
EP สิบแปด ช่วงโควิด สิบเก้า ทะเลได้พักฟื้นสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพอดแคสต์ของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจอีกแล้วนะคะ กับคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราคือ expert ด้านการอธิบาย วันนี้พอดแคสต์ของเราค่ะ มีหนังสือดีๆมาแนะนำนะคะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ที่เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้เองเลยนะคะ เป็นหนังสือที่จะมีความน่าสนใจมากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านอาจารย์กันเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดิศร์ อิศรางกูร ณ อยุธยาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอดิตนะครับ ยินดีที่ได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ หลายๆท่านคงเคยได้ฟังเนาะพอดแคสต์ที่ได้คุยกับอาจารย์อดิศร์ ตอนนั้นเราก็มีพูดเรื่องของประวัติของอาจารย์ พูดเรื่องงานวิจัยที่อาจารย์สนใจนะคะ วันนี้ดีใจมากที่อาจารย์กลับมา คุยกับเราในรายการครั้งนี้อีกค่ะ วันนี้อาจารย์มีหนังสือมีอีบุ๊กดีๆมาแนะนำทุกๆคนนะคะ ต้องตั้งใจฟังเลย แต่อยากจะให้อาจารย์เล่าก่อนว่าหนังสือเล่มนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ หนังสือเล่มนี้ของอาจารย์มีชื่อว่า ช่วงโควิด สิบเก้า ทะเลได้พักฟื้นสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนค่ะ อาจารย์มีที่มาที่ไปยังไงคะสำหรับหนังสือเล่มนี้
ก็เป็นช่วงที่โควิดเข้ามาครั้งแรกนะครับ ประมาณปี หกสาม ได้นะครับ ช่วงนั้นก็ทำให้พวกคนก็ต้องอยู่บ้านนะครับ เกิดการล็อกดาวน์ครั้งแรกๆ แล้วก็มันมีข่าวตามหน้าจอทีวีครับว่าเอ๊ะถึงแม้เศรษฐกิจเริ่มซบเซาทุกคนอยู่บ้านกำลังงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พื้นที่ชายฝั่งนะครับ ชายทะเลเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีข่าวนะครับว่าสัตว์น้ำเนี่ยสัตว์ทะเลเนี่ยได้กลับเข้ามาเวียนว่ายในในพื้นที่ชายฝั่งมากขึ้นนะครับ มีทั้งพวกพยูนนะครับ ปลาโลมาก็พบเห็นนะครับ แล้วพวกฉลามพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็พบเห็นก็เลยทำให้ผมคิดว่าเอ๊ะ ถึงแม้เราเจอความสูญเสียเยอะในช่วงโควิดนะครับ ตั้งแต่ปี หกสาม เนี่ย แต่ว่าสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นครับ เพราะว่าการลดลงของจำนวนนักท่องเที่ยวที่โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งเนี่ย ก็ทำให้เราเห็นสัตว์น้ำเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ถ้าผมคิดว่าถ้าเราไม่เก็บข้อมูลนะครับ จัดทำเป็นรายงานอะไรเอาไว้เนี่ย อีกสัก สองสาม ปีก็จะไม่มีใครจำได้แล้วนะครับ ก็เลย เริ่มต้นทำการศึกษานะครับ ก็ได้ทุนวิจัยมาช่วยสนับสนุน อันนี้ทำร่วมกับสถาบันคลังสมองนะครับ เขาก็จัดหาทุนวิจัยมาให้ ก็ก็จัดทีมลงไปนะครับ แล้วก็ลงไปดูการฟื้นตัวของของทะเลไทยนะครับ ช่วงโควิดนะครับ แล้วก็ ก็สิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้มันเป็นงานที่จะมีประโยชน์เนี่ย ก็คือนอกจากจะเก็บตัวเลขดูสัตว์น้ำแล้วเนี่ยก็ต้องดูอะไรอะความเชื่อมโยงนะครับกับจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยนะครับว่าก่อนโควิดเนี่ย เทรนด์นักท่องเที่ยวเป็นยังไงนะครับแล้วหลังโควิดเป็นยังไงแล้วก็เอาจำนวนสัตว์น้ำทั้งก่อนและหลังโควิดเนี่ยมามาพลอตกราฟนะครับคู่กับจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับเสร็จแล้ว ก็จะมีการนำเสนอข้อเสนอแนะนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นที่มาของงานวิจัยนะครับที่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 เริ่มต้นครับ
แล้วอาจารย์ได้ลงไปเก็บข้อมูลเองเลยใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้เนี่ยเราไปศึกษาบริเวณไหนบ้างนะคะ
ครับ ใช่ในส่วนของพื้นที่ศึกษานะครับเราไปเจาะเราใช้เกณฑ์ว่าหนึ่งเนี่ยต้องเป็นพื้นที่ที่อะไรอ่ะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยอะไรฐานทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับก็เลยเน้นเป็นฝั่งทะเลฝั่งอันดามันภาคใต้นะครับแล้วก็ไปเก็บพื้นที่ในในสี่จังหวัดเออสามจังหวัดนะครับสามจังหวัดก็ก็มีห้าพื้นที่นะครับเน้นพื้นที่ที่ เป็นที่นิยมนะครับก็จะมีหนึ่งหาดป่าตองนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับสองก็อ่าวมาหยานะครับอ่าวมาหยานี่คนเยอะมากหลายท่านคงคงนึกไม่ออกนะครับในหนึ่งหนึ่งปีในแต่ละปีเนี่ยคนไปเที่ยวอ่าวอ่าวมาหยาเนี่ยล้านกว่าคนนะครับส่วนภาคใต้เองเนี่ยรองรับนักท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยห้าสิบล้านคนต่อปีนะครับถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่ที่ ชาวต่างชาติให้ความสนใจนะครับนอกจากป่าตองอ่าวมาหยาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเกาะรกนะครับเกาะห้องเกาะลิบบงนะครับพวกนี้ก็อยู่ที่กระบี่อยู่ที่ตรังนะครับเกาะพวกนี้ก็จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติเช่นอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์นะครับเป็นต้นนะครับก็พอเลือกพื้นที่ศึกษาได้แล้วเนี่ย ก็จะมีทีมลงไปเก็บข้อมูลนะครับข้อมูลที่เราเก็บก็จะมีหนึ่งเลยคือ แรกทีเนี่ยเราเห็นสื่อนะครับเสนอข่าวว่ามีสัตว์น้ำเนี่ยแต่ลำพังเราคิดว่าใช้ข้อมูลจากสื่อคงจะไม่ไม่ครอบคลุมนะครับก็เลยไปเก็บข้อมูลกับส่วนราชการก็จะมีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับที่เขาดูแลอุทยานทางทะเลเหล่านี้อยู่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับเป็นต้นเขาก็จะมีระบบที่เขาออกไปบินสำรวจสัตว์น้ำนะครับบางกรมก็ใช้เรือเรือท้องแบนเนี่ยนะครับไปสำรวจสัตว์น้ำแล้วก็เขาก็จะมีการจดจำนวนทำให้เราเนี่ยเชื่อเชื่อมั่นในในตัวเลขได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งของงานก็คือ เราก็ไปเก็บข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับกับพื้นที่ต่างๆที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับแล้วดูว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีขนาดกว้างใหญ่ขนาดไหนเพื่อจะไปเทียบกับ เพื่อจะคำนวณนะครับสิ่งที่เราเรียกว่าขีดความสามารถในการรองรับของพื้นที่นั้นๆนะครับ ว่าพื้นที่นี้ไม่ควรจะมีคนเข้ามาเที่ยวเกินวันละกี่คนหรือปีละกี่คนนะครับเพื่อที่เราจะดูว่าพื้นที่ไหนที่แออัดเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาแล้วก็ต้องการให้ภาครัฐเข้าไปดูแลนะครับส่วนสุดท้ายเวลาเราไปเจอหน่วยงานเนี่ยนะครับนอกจากเราจะขอข้อมูลเขาแล้วเนี่ยเรายังคุยกับเขาเรื่องว่าแล้วมาตรการที่ควรจะ ภาครัฐควรจะนำไปปฏิบัติเนี่ยเพื่อควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ให้เกินขีดความสามารถของธรรมชาติในการรองรับเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นกรอบการศึกษากว้างๆนะครับ
แล้วพออาจารย์ได้ลงไปศึกษาแล้วเนี่ย
ครับ
เราสิ่งที่เราค้นพบแล้วก็มาเล่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับ ครับ อันดับแรกเลยคือเราเห็นชัดเจนนะครับว่าเมื่อจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงเนี่ย จำนวนสัตว์น้ำมันมันเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลาฉลามชนิดต่างๆนะครับปลาฉลามครีบดำอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับมีพยูนนะครับก็พบมากขึ้นมีเต่าทะเลก็พบมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาพวกนี้มาพลอตกราฟแล้วก็ดูความสัมพันธ์กับกับจำนวนนักท่องเที่ยวก็พบว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในเชิงลบที่เราเห็นจริงๆนะครับทีนี้ส่วนของ ขีดความสามารถในการรองรับเนี่ยจากห้าพื้นที่ที่ศึกษาเนี่ยนะครับก็พบว่ามันมีสองพื้นที่เนี่ยที่นักท่องเที่ยวนิยมเนี่ยที่จำนวนนักท่องเที่ยวเกินขีดความสามารถเป็นอย่างมากเลยครับอันแรกก็คืออ่าวมาหยานะครับอ่าวมาหยาเนี่ย บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยทางราชการต้องประกาศปิดอ่าวมาหยาเลยนะครับเพราะจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องเรียกว่าล้นอ่าวบนหาดทรายเนี่ยแทบจะไม่มีที่ให้คนยืนนะครับที่จอดเรือก็แน่นนะครับแล้วก็อาจก็หาดก็จะขมุก อะไรอะสกปรกนะครับ ถังขยะห้องน้ำก็ไม่เพียงพอก็อ่าวมาหยาถูกปิดไปตั้งแต่น่าจะประมาณปีห้าเก้าหกศูนย์ เพิ่งมาเปิดเมื่อมกราเมื่อต้นปีนี้เองครับก็จะเดี๋ยวลองดูกันว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นอ่าวมาหยาเนี่ยมีปัญหาเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวอย่างมากนะครับแม้กระทั่งหลังปิดอ่าวนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยช่วงก่อนโควิดนิดนึงนะครับ ถึงแม้ไม่ได้ขึ้นหาดเนี่ยก็จะบอกว่าขอขับเรือผ่านไปหน้าหาดก็ยังดีได้ไหมไปถ่ายรูปหน่อยนะครับก็จะจะเป็นปัญหาอันที่สองก็คือหาดป่าตองครับหาดป่าตองเนี่ยถ้าช่วง high season เนี่ยคนจะล้นหาดนะครับแต่ช่วงถึงแม้ low season เนี่ยก็จะปริ่มปริ่มนะครับปริ่มปริ่มนี่ก็คือเกินขีดความสามารถในการรองรับนะครับเพราะฉะนั้นพอปิดโควิดปั๊บเนี่ยสองพื้นที่เนี่ยทั้งทั้งอ่าวมาหยาแล้วก็หาดป่าตองเนี่ยต้องเรียกว่าได้พักฟื้นนะครับแล้วก็สัตว์ทะเลก็กลับคืนมาอย่างที่เราคาดหวังนะครับในในหนังสือเล่มนี้ก็จะระบุนะครับจำนวนสัตว์น้ำที่เจอในในแต่ละพื้นที่หลังหลังเหตุการณ์โควิดนะครับแล้วก็เนื่องจากมันเป็นงานวิจัยเนี่ยผมก็เลยต้องไป ศึกษางานวิจัยอื่นๆนะครับเทียบเคียงดูว่าต่างประเทศเป็นอย่างไรนะครับผลก็คล้ายๆกันครับก็คือว่าช่วงโควิดเนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆก็เผชิญกับ การหดตัวนะครับรายได้ลดลงเป็นอย่างมากแม้กระทั่งอุตสาหกรรมประมงเองก็รายได้ตกเยอะแต่ว่า หลายงานหลายงานวิจัยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสัตว์น้ำฟื้นตัวคือเขาไม่ได้ขยายพันธุ์มากขึ้นนะครับจำนวนประชากรเขาคงเท่าเดิมแต่เขาเหมือนกับมีชีวิตชีวามากขึ้นเพราะทะเลมันสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีเรือเรือยนต์เนี่ยไปรบกวนหน้าน้ำนะครับไม่มีเหมือนกับปลามาชนเรืออุบัติเหตุเหล่านั้นเนี่ยจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นหลายพื้นที่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหมายถึงหลายหลายประเทศนะว่า ช่วงโควิดเนี่ยสัตว์น้ำกลับคืนมานะครับแล้วก็ ทุกคนก็ไม่อยากให้กลับไปเป็นแบบเดิมนะครับอยากให้สัตว์น้ำเนี่ยเขาอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์อย่างเดิมดังนั้นแต่ละพื้นที่เนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องออกแบบครับมาตรการที่จะมาดูแลนะครับทำยังไงให้เรา ไม่กลับไปเป็นท่องเที่ยวที่เน้นเชิงปริมาณมากเกินไปนะครับซึ่งงานวิจัยของผมก็มีข้อเสนอมานะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังครับ ข้อที่หนึ่งครับอันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่อาอาจจะดู อะไรอะลำบากนิดนึงแต่ผมว่าทำไม่ยากนะครับก็คือการประกาศปิดอ่าวนะครับคืองานศึกษาของเราเนี่ยเราจะอิงเฉพาะข้อเสนอแนะที่มาจากผลการการที่เราสิ่งที่เราไปค้นพบอันแรกเลยเนี่ยถ้าเรามีอ่าวในในอันดามันอะไรเนี่ยสมมติไม่ใช่อ่าวโทษเกาะเนี่ยสามเกาะห้าเกาะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดพร้อมกันหมดทุกเกาะนะครับอาจจะเปิดทีละสองเกาะสามเกาะส่วนอีกอีกที่เหลือเนี่ยก็ปิดให้เขาพักฟื้นสัก สองถึงสาม ปีทรัพยากรทางทะเลเนี่ยบางทีเขาพักฟื้นแค่หกเดือนเนี่ยเขาฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เขาพักได้สัก สองถึงสาม ปีเนี่ยแล้วก็ประกาศให้นักท่องเที่ยวทราบล่วงหน้าว่าช่วงเนี้ยอุทยานแห่งชาติจะเปิดเกาะไหนบ้างนะครับถ้าเราอยากไปเที่ยวเกาะพบว่าเกาะที่เราอยากเที่ยวเนี่ยยังไม่เปิดนะครับอยู่ช่วงปิดปิดพักฟื้นเนี่ยเราก็อาจจะชะลอการเที่ยวไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไปวางแผนการเที่ยวอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นการสลับเปิดปิดเกาะเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับหรือบางทีเราอาจจะเปิดแค่ ทางด้านทิศเหนือของเกาะแต่ทิศใต้ขอปิดไว้ก่อนอย่างนี้ก็ทำได้นะครับก็จะมีวิธีหลายอย่างนะครับสองก็คือทำเรื่องโซนนิ่งครับคือเราไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปไปเที่ยวแบบ ปะปนไปหมดนะครับทุกๆพื้นที่เนี่ยมันทำให้ทรัพยากรเนี่ย ถูกรบกวนตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการปิดเปิด เช่นเขตปะการังบางแห่งบางช่วงเราให้ชมแต่อีกเขตหนึ่งเราขอปิดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจัดโซนนิ่งว่า เรือยนต์ให้วิ่งได้ที่ไหนพื้นที่ว่ายน้ำอยู่ตรงไหนอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สามถัดมาคือการกำหนดอัตราค่าเข้าชมนะครับอันนี้คือไม่ได้เน้นหารายได้แต่อยากให้เน้นว่าช่วงไหนนักท่องเที่ยวเยอะเนี่ยอาจจะต้องคิดค่าเข้าชมแพงนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้คนที่ คือถ้าถ้าใครอยากไปเที่ยวเนี่ยเขายอมจ่ายได้ร้อยสองร้อยสามร้อยแต่บางคนเวลาไปเที่ยวเกาะเนี่ยไม่ได้อยากจะดูเกาะหรอกแต่อยากไปสนุกกับเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาอาจจะเลือกที่จะไม่ไปดีกว่านะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายสนุกกันที่โรงแรมก็พอก็เหมือนกันนะครับร้องเพลงเล่นกีตาร์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการกำหนดค่าเข้าชมก็จะช่วยเขาเรียกว่าทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวมันเสมอกันตลอดทั้งปีนะครับไม่ไปแออัดช่วงใดช่วงหนึ่งเช่นว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็อาจจะให้เข้าฟรีเลยก็ยังได้นะครับเสร็จแล้วก็อาจจะมีระบบยกเว้นนะครับเช่นถ้าเป็นคนในพื้นที่นะครับก็เข้าเข้าฟรีเด็กเยาวชนผู้สูงวัยก็เข้าฟรีก็ได้นะครับอันนี้ก็จะไม่สร้างภาระให้กับผู้นักท่องเที่ยวมากนักนะครับข้อที่สี่ก็คือ สิ่งสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับอันนี้ต้องมีเพราะว่าบางทีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็อยากอยากจะทำตัวถูกต้องนะครับแต่บางทีเขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างป้ายก็มีจำกัดบางทีจะไปเข้าห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้พอไม่ได้บอกเขาก็เอาตรงนั้นแหละ <laughs> ใกล้ๆดีนะครับเพราะฉะนั้นป้ายบอกนะครับถังขยะห้องน้ำพวกนี้ต้องให้บริการให้หมดแล้วก็กิจกรรมบางอย่างอะไรทำไม่ได้ก็ต้องบอกเขาครับถ้าไม่บอกเขาไม่รู้บางคนนะครับไปไปตกปลานะครับที่อ่าวมาหยาเนี่ยมันก็ไม่ควรนะครับบางคน จับปลาเอาเอาเสื้อยืดเนี่ยนะครับเข้าไปแล้วก็ไปช้อนปลาการ์ตูนขึ้นมามาถ่ายรูปนะครับบางคนก็ไปให้อาหารปลาก็มีนะครับสิ่งต่างๆเราเนี่ยเป็นการรบกวนธรรมชาติแล้วก็อีกอันนึงที่พวกเราอาจจะไม่รู้ ครีมทากันแดดนะครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้เฉพาะ ประเภทที่ กฎหมายอนุญาตเท่านั้นนะครับเพราะว่าครีมกันแดดบางชนิดเนี่ยมีสารเคมีซึ่งพอลงน้ำแล้วเนี่ยมันจะไปทำลายปะการังนะครับเพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวก็เลือกซื้อครีมกันแดดหน่อยนะครับข้อห้าครับบังคับใช้กฎหมายนะครับสมัยก่อนทำยากเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเยอะแยะไปหมดนะครับติดให้ทั่วหาดเลยครับใครทิ้งขยะใครทำอะไรไม่ถูกนะครับมีหลักฐานนะครับปรับได้นะครับแล้วก็ ถัดไปข้อหกก็คือพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับให้มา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 เสริมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวได้อย่างเช่นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำนะครับแหล่งเพาะเลี้ยงเต่าทะเลเป็นต้นนะครับให้ให้คนสามารถไปเที่ยวได้แล้วก็ อันถัดไป อีกสองอันก็คือ เวลาภาครัฐจะดำเนินมาตรการอะไรเนี่ยหรือมีแผนงานอะไรเนี่ยอยากให้ประชาชนในพื้นที่เขามาร่วมหารือด้วยนะครับว่ามาตรการแบบนี้ชาวบ้านสามารถทำได้ไหมนะครับไปกระทบรายได้ของเขาไหมนะครับหรือบางทีคนขายอาหารส้มตำน้ำตกหมูย่างเนี่ยก็ให้เขามาคุยด้วยว่าเวลาถ้าเราจะไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกเนี่ย พวกเขาทำได้ไหมอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีชุมชนเขามีข้อเสนอแนะให้ภาครัฐที่ดีกว่าภาครัฐมาคิดเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือต้องเน้นประชาสัมพันธ์นะครับการที่ว่าทรัพยากรเป็นสมบัติของคนไทยทุกคนนะครับให้มีจิตสำนึกช่วยกันดูแลช่วยกันรักษานะครับนี่ก็เป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะดูแลจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับไม่ให้ล้น พื้นที่มากเกินไปแล้วก็ให้ทรัพยากรทางทะเลของเราเนี่ยมีความยั่งยืนนะครับสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้อีกหลายๆปีในอนาคตเลยครับ
ได้ค่ะโหอันนี้จริงๆข้อเสนอแนะของอาจารย์แล้วก็งานวิจัยที่อาจารย์เล่ามานะคะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าในมุมโควิดที่แบบเราไม่ได้ไปท่องเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวมาเยอะๆเหมือนแต่ก่อนนะคะธรรมชาติของประเทศไทยเราก็กลับมาด้วยแล้วก็มีข้อเสนอแนะดีๆต่อต่อการจัดการนะคะอย่างเช่นในเขตเอ่อเกาะต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับครับครับก็ลองดูนะครับช่วงโควิดหมดไปเนี่ยนะครับหลังจากนี้เนี่ยลองไปเที่ยวชมดูนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเรานะครับช่วยกันคิดซะว่าธรรมชาติเหล่านี้เป็นสมบัติของพวกเราทุกคนนะครับช่วยกันดูแลรักษาแล้วเห็นใครทำอะไรไม่ถูกต้องนะครับก็อาจจะเข้าไปแนะนำเขาได้นะครับทั้งนี้เองเราก็อยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยยังคงมีสมบัติอันทรงคุณค่าอยู่ในในบ้านของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ทะเลไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะติดตามแล้วก็อ่านหนังสือเล่มนี้เพิ่มเติมอาจารย์เป็นอีบุ๊กแบบแจกฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้อยู่ข้างล่างนะครับดูได้เลยนะครับดาวน์โหลดฟรีครับติชมได้นะครับเชิญครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ฟังพอดแคสต์อันนี้จบก็คลิกอีบุ๊กอ่านได้เลยนะคะวันนี้พอดแคสต์ของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามารถติดตามพวกเราได้ที่พอดแคสต์คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ ทาง Spotify YouTube หรือ Facebook ECON NIDA Fanpage กด Follow Subscribe หรือถ้ามีประเด็นอะไรอยากรู้ แนะนำติชมกันเข้ามาได้ มากันเยอะๆนะครับ มาสิ มา